สวัสดีครับ วันนี้นะฮะได้ฤกษ์งามยามดีนะครับผมมาพาทีมแมนยูกันครับเป็น full color แมนยูนะครับก็มีปรับเปลี่ยนกันอยู่ประมาณ 3-4 ตำแหน่งแล้วก็เดี๋ยวตีบวกทุ่มไปสุดตัวเลยนะครับน่าจะหมดไม่คำนวณและน่าจะประมาณ 200,000 M เป็นอย่างน้อย <laughs> หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวดูกันครับผมตอนนี้เนี่ยทีมปัจจุบันเนี่ยมันเป็น FP 200 เป๊ะเลยนะครับแต่ว่าผมต้องการปรับเซนเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่เควินเดบอยไม่ใช่นะครับเดี๋ยวจะถอดออกนะครับแล้วก็แรดฟอร์ดเดี๋ยวต้องลดนะครับผมส่วนที่คงที่แล้วนะครับก็จะมีแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยเอาตามนี้เลยนะครับประตูนี่ก็เป็น FP9 ไปก่อนนะทอมอีตันนะครับผมส่วน ตัวนี้ขาดไม่ได้ครับเดวิดเบคคัม <laughs> ใช้ NTG ไปนะจริงๆไอคอนก็มีนะไอคอนก็มีนะครับEBS ก็มีนะฮะแต่ว่าใช้ NTG ดีกว่านะฮะ FP 22 นะครับส่วนหน้าเป้าก็เป็นโรนัลโดครับ 21 TY นะครับบวก 5 นะลงตัวละแต่ว่าจริงๆเนี่ยแรดฟอร์ดเนี่ย 21 TS บวก 5 เดี๋ยวผมต้องลดนะครับเพราะว่า FP เปลืองไปบูโน่เนี่ยก็เอาเป็นตัวหลักไว้ก่อนนะครับ AMF นะ CMF นะ CAM AMF CAM นะครับผมอ่ะพอสโคเนี่ยผมชอบนะตอนแรกก็ว่าจะเอาป็อกบาร์ไหมหรือว่าเอาตัวอื่นนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเอาที่พอสโคดีกว่านะครับเอาเป็น LH นี่แหละ LH เนี่ยบวก7อยู่นะครับแต่ผมเดี๋ยวจะบวก8นะเดี๋ยวจะลองบวก8นะครับติดหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าไม่ติดนะฮะเดี๋ยวจะซื้อบวก8เห็นมีคนขายบวก8ด้วยนะครับผมเห็นมีคนขายบวก8นะฮะก็เลยจะลองตีบวก7ด้วยนะครับว่าจะติดไหมส่วนตรงนี้จะเป็นรอย Keane นะครับรอย Keane เป็น CAP นะฮะหรือว่าปี cap นะฮะ class cap นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้ยังไงนะครับเอาทีละตัวก่อนนะครับไอคอนเนี่ย FP 24 นะครับผมราคาแพงมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมบวก2เองนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นVidic CAP นะครับแล้วก็จะบวก5นะฮะ อ่ะแล้วก็มาแทน ไอคอนเรียบร้อยนะครับส่วน Ferdinand เนี่ย NHD บวก8เนี่ยผมว่ามันไม่โอเคเท่าไหร่นะ FP 15 ประหยัดก็จริงอะแต่ว่าความสามารถเท่าที่ใช้มามันไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> หม่งบอลได้ดีนะ skill ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่าพลังมันน้อยๆยังไงไม่รู้นะฮะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับผมไม่ไหวไม่น่าไหวนะ NHD ถึงแม้จะเป็นบวก8ก็ตามนะครับเปลี่ยนครับ ผมคำนวณดูแล้วนะจริงๆอยากได้ CAP เหมือนกันนะแต่ว่า FP เปลืองจัดนะครับ24เลย <laughs> เอาปีฮอตเลยกันนะเพราะว่ามีคนขายอยู่นะฮะบวก8นะครับผมไม่ต้องบวกเองเลยนะฮะนี่หมดไปเกือบแสน M แล้วนะดิโอ Ferdinand ตัวเดียวนะครับ 95,000 M นะครับจัดไปเลยนะ
Okay.
ผมว่าซื้อเลยดีกว่าครับนี่เล็งไว้แล้วตัวนี้โอเคอยู่นะครับไปละ จัดมา 95,000 M เรียบร้อย หายว่าไปกับตา เอาละสวยงามนะครับคู่เซนเตอร์ตามนี้นะครับ back four ตามนี้เลยนะฮะประตูค่อยว่ากันนะแต่ว่าทอมฮีตันบวก8เนี่ยก็โอเคอยู่นะเท่าที่ใช้มานะครับพอสโคเดี๋ยวบวกกันนะครับเดี๋ยวบวกกัน <laughs> ตรงนี้เป็นรอย Keane นะครับมาแทนเควินเดบอยก่อน นี่ครับรอย Keane ต้องเอาตัวนี้เลยฮะต้องเอาคลาสนี้เลยครับเล็งไว้นานแล้ว CAP นะครับเป็นคลาสใหม่นะครับ skill นี้ผมชอบมาก Second Wind ครับเล่นได้ดีแม้ทีมจะโดนนำนะครับอันนี้ต้องหัวใจแข็งแกร่งแบบนี้นะฮะรอย Keane มันต้องขนาดแท้แบบนี้นะส่วนคลาสอื่นๆเท่าที่ดูเนี่ยไม่มี skill นี้นะโอเคจัดมา ขอบวก5เลยเอ๊ะเอาไปบวกเองดีกว่าไหมขอบวกเองดีกว่าครับเพราะว่ามีตัวไหลเยอะ พอเอามาแทนเดอะบอยแบบนี้นะครับ FP ก็จะเกินไปที่203นะครับเกินไป3แต้มนะครับนี่เป็นสาเหตุที่ผมจะต้องถอด แรดฟอร์ด 21 TS ออกนะฮะจริงๆตัวนี้ก็ชอบนะ 21 TS นะครับ speed เนี่ย124ดูดิ speed ต้น126อันนี้ สุดยอดแล้วแหละความเร็วนะครับแต่ต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันเกินนะครับเกินไป3แต้มตัวอื่นก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วโรนัลโดก็เป็นตัวหลักไปบูโน่ก็ตรงนี้อันนี้ก็ตามนี้นะครับ เบคแฮมนี่ก็ตัวชอบนะจะ เปลี่ยนตัวอื่นก็ไม่ได้ไง <laughs> เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนแรดฟอร์ดนะครับ ลดให้เหลือ200นะครับ ทีมของเราลงตัวอยู่ที่ FP 20 นะครับแต่ 20 แรดฟอร์ดไม่มีนะก็มี 19 ไป 21 เลยนะครับ20 TS นี่ผมขายไปแล้วนะฮะ ขอเอา BOE ไปนะครับแต่ว่าปัญหาคือ BOE เนี่ยผมต้องการบวก8เลยนะครับ นี่ต้องการบวก8เลยนะฮะ ดูราคาทรงๆแล้วนะครับผมน่าจะ โอ้โหแพงว่ะ <laughs> เฮ้ยแพงว่ะ ยังไม่มีใครขาย โอ้โห <laughs> ไอตอนแรกบอกว่าจะ ผ่าทีมสักประมาณ 200,000M นี่ไม่น่าอยู่แล้วครับถ้าจะเอาแรดฟอร์ด BOE ด้วยบวก8ด้วยนะ เกือบ 200,000M แล้วตัวเดียวเมื่อกี้ก็จัดลิโอไปเกือบ 100,000M แล้วและยังไม่ได้ตีบวกตัวอื่นด้วยนะ ถ้าเป็น E 21บวก8มันก็ไม่ถึง 100,000M นะแต่ว่าคนรับเพียบเลย ถ้าเอา แรดฟอร์ด E 21 FP จะเหลือ 17 ลดไป 6 แต้มนะครับ FP รวมก็จะเป็น 197 197 เราสามารถเพิ่มตำแหน่งอื่นได้อีกนะฮะเบคแฮมไอคอนเหรอ น่าคิดนะ 97 บวกได้อีก 3 แต้มนะครับ เบคแฮมไอคอนผมก็ 25 พอดีเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมเอาแรดฟอร์ด E 21นะครับผมแล้วเอา เบคแฮม NTG ออกไปนะครับ เอาเบคแฮมไอคอนมาแทนได้เลยนะฮะ แต่ประเด็นคือตอนนี้เนี่ย E 21แรดฟอร์ดแค่บวก1ก็ยังไม่มีใครขายเลยนะผมขอรับไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าโอเคแหละแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดผมเอา BOE มาลงทีมนะครับ มันก็จะ 199/200 นะครับ เดี๋ยวพอเราหาซื้อ E 21ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 17 นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเบคแฮมเป็นไอคอนนะครับ อาจจะเปลืองไปหน่อยนะฮะ แต่ว่าตัวโปรดไงยังไงก็ต้องเน้นเบคแฮมไว้ก่อน <laughs> ประมาณนี้นะครับ ทีมประมาณนี้นะเดี๋ยวตั้งรับแรดฟอร์ด E21 ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวที่เหลือนะเราจะมาตีบวกนะครับผมตัวที่ยังขาดอยู่นะครับ เริ่มต้นที่ Vidic ก่อนเลยครับ Vidic นะครับเอาบวก5เป็นอย่างน้อยครับ ผมเปรียบเทียบดูแล้ว Vidic CAP บวก5กับ Vidic ICON บวก3ผมว่า CAP บวก5ดีกว่านะฮะลองดู ขอลองแบบ4หลอดนะครับ พอดีมีอะไรเหลืออยู่ จัดมาขอบวก3 4หลอด เน้นๆหน่อยเพื่อน อะชึบ เริ่มต้นไม่สวยเลย เริ่มต้นไม่สวย บวก2ใหม่ก็ได้บวก2จะไปยากอะไรล่ะ2หลอดก็พอป้าบเข้าไปนั่นแตก บวก2หลอดบวก1บวก2บวก2หลอดเดียวพอ บวก2บวก2 1หลอด บวก2 1หลอดโอ้ย บวก2 1หลอด บวก2 1หลอดเหนื่อยแล้วเนี่ย1หลอด สังเวยมาโกลอยส์บวก2 1หลอดได้สักทีหนึ่งนะครับ บวก3ลองแบบ4หลอดอีกสักรอบหนึ่งสิ4หลอดบวก3จะแตกอีกไหมเนี่ย บวก3เพื่อน4หลอดเปี้ยง ผมลองเปิดการ์ดอันนี้หน่อยมีเหลืออยู่นะครับเผื่อได้แรดฟอร์ด E21 ด้วยแล้วก็เอาอะไรมา ใช้ด้วย วิ่งมาแรงๆได้107เลยเฮ้ย 4,000 ครับ แอสพิเกต้าครับ กลับมาที่บวก1หลอดเดียวอีก
A few moments later.
ติดสักทีหนึ่งเหนื่อย โอเค1หลอดอ่ะบวก3รอบนี้ขอ5หลอดเลย ไม่ติดให้มันรู้ไป ง่ายๆหน่อยง่ายๆหน่อย แหมแค่บวก3ยังตื่นเต้น บวก3ไป4ครับอะไรเริ่มแพงแล้วนะ ตัวละเกือบ 2,000 มา ฮึบ โอเค รอดรอดรอด อะไรตัวละ 4,000 กว่าแล้วนะนี่ 4,000 กลางๆแล้วนะ มา4ไป5ครับคือเอาแค่5พอนะ Vidic เอาแค่5พอนะฮะอย่าใจร้ายกันเลยนะครับ อย่าใจร้ายกันเลยขอบวก5พอครับผม มาให้หน่อยครับมาให้หน่อยครับโอเค คิดถูกที่ไม่ซื้อโอ้ย ลุ้นแทบตาย โอเคได้1ตัวแล้วครับ Vidic บวก5ได้ Vidic บวก5แล้วครับ Ferdinand ไม่ต้องบวกเพราะเราซื้อบวก8มานะครับผมตอนนี้ก็เหลือพอสโคนะครับผมลองตีบวก8นะครับแล้วก็ลอย Keane เอาบวก5นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาลอย Keane ก่อนนะครับเดี๋ยวพอสโคทีหลังเลย ตัวไก่ๆมา5ไอ้1หลอดพอ รอย Keane คลาสนี้เนี่ยทรงผมใหม่นะครับเป็นหัวเกรียนๆหน่อยนะครับถ้าเป็นคลาสเก่าๆนี่คือผมจะยาวๆหน่อยนะครับผมหนาๆหน่อยอันนี้คือเหมือนลุคของรอย Keane ที่แบบเด่นๆเลยนะครับก็คือ skinhead แบบนี้นะครับนี่ชอบมากเลยฮะนี่เป็นที่มาที่ผมอยากได้คลาสนี้มากนะครับ สูตรเดิมแตก1หลอดโอ้ย1หลอดโอ้ยเอาอีกแล้ว อันนี้ลองขอแบบ3หลอดดิไหนๆก็มีอะไรเหลือ3หลอด3หลอด ไม่ติดให้มันรู้ไปดิ3หลอดอ่ะ3ไป4ครับก็ขอ5หลอดเหมือนเดิมนะฮะ รอย Keane ทรงผมนี้ยังชอบเลย คีโน่ โอ้ย มาหน่อย ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> ติดหน่อยไม่ติดครับท่านผู้ชมครับ ในเมื่อเขาไม่ติดผมซื้อเอาเลยดีกว่า <laughs> แล้วเมื่อกี้ซื้อบวกหนึ่งมาทำเพื่ออะไร <laughs> นี่แหละ <laughs> วิธีการของผมคือถ้าเกิดตี แหกไปรอบหนึ่งนะบวก3บวก4บวก5แหกนะก็ซื้อเลย 20,000 จัดมาซื้อเอาเลยจบ แทนบวกหนึ่งไป แล้วบวกหนึ่งไปขายต่อ <laughs> ไม่ตีแล้วไม่ตีแล้วรอย Keane ฮะได้บวก5แล้วครับโอเคนี่ ครบเครื่องนะครับจริงๆครบเครื่องแล้วนะพร้อมเล่นแล้วนะครับแต่ว่ามันเหลือแรดฟอร์ดด้วยนะเหลือแรดฟอร์ดก็อย่างที่บอกไปนะครับผมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นE21 นะครับแล้วก็เบคแฮมเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นไอคอนนะอ่ะ อย่างที่บอกไปครับผมเดี๋ยวเรามาบวกพอสโคบวก8กันนะครับว่าจะติดไหมลองดูครับ ขอดูก่อนว่ายังมีคนดึงไปหรือเปล่าอ่ะ 33,000M นะครับผม LH สโคบวก8นะครับยังอยู่นะถ้าเกิดตีแตกนะครับตีแหกนะเราก็จะมาดึง 33,000M ตรงนี้นะครับผม ต้องพยายามด้วยกำลังของตัวเองก่อนครับ นี่ไง <laughs> เอารอย Keane มาเป็นอะไรเลยจบ <laughs> รอย Keane บวกหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยที่ตีแตกไปเป็นอะไรเลยนะครับ จัดมาหน่อยครับน้อง ไม่ได้ติดบวก8มานานพอสมควรแล้ว คีโน่ <laughs> สังเวยเป็นเครื่องสังเวยให้หน่อยนะคีโน่ <laughs> คีโน่บวกหนึ่งเป็นเครื่องสังเวยนำทัพให้หน่อยนะครับนำทัพให้หน่อยนะฮะไอหัวแดงเพลิง หนึ่ง อ้าวชนสิชนสอง เสื้อเหลืองยกลุกยืน ลุกยืน สูตรไหนไม่รู้ลุกยืนเนี่ย เสื้อเหลืองไม่ลุกแล้วกดเลยไปเลยแล้วกัน พอสโก8ให้หน่อยเฮ้ย <laughs> ปาดเหงื่อเหลือบวก5โธ่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เหมือนเกมรู้ว่าผมจะซื้อเนาะรู้ว่าผมจะซื้อนะ <laughs> รู้ว่าจะซื้อบวก8นะ 33,000 M ครับก็ถือว่าโอเคอยู่ราคานี้นะฮะ จัดไป เรียบร้อยบวก8ขอดูแรดฟอร์ดก่อน BOE E21 ยังไม่มีใครขายง่ายๆแล้วครับผมรับไว้ก่อนนะฮะ ลงทีมสิครับรอลายพอสโคบวก8ครับ โอเคถือว่าเป็นทีมที่ใช้ได้นะฮะเล่นได้แล้วนะครับเดี๋ยวเหลือแค่ปีกซ้ายปีกขวานะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ แรดฟอร์ด E21 นะครับผมแล้วก็จะใช้ BOE ไปก่อนนะครับแล้วก็เบคแฮม NTG ไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแรดฟอร์ด E21 มานะฮะก็ขยับเบคแฮมเป็นไอคอนไปนะครับต้องเน้นตัวนี้ก่อนนะสุดหล่อของผมเลยนะครับโอเคฮะเดี๋ยวจัดทีมรอไว้นะครับเดี๋ยวเจอกันใน stream นะฮะจะเอาทีมนี้มาเล่นหลักๆกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับใครเจอแรดฟอร์ดบวก8ทักมาบอกด้วยนะ